จุบันที่มีสิ่งยั่วยุมากๆอย่างนี้เนี่ยคนจะทำยังไงที่ไม่ให้ไปติดกับสิ่งเหล่านี้ครับหลวงตา
ก็ต้องแก้ไขตัวเองที่ใครเป็นล่ะ เราเป็นไหมเช่นไปเห็นสาวนี่เรารักสาวมากๆไหม
ถ้าผม
ถ้าเรามีเมียเราเมียเราไว้ที่ไหนจึงไปเป็นบ้ากับสาวเราก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์เราก่อนถ้าเราปรับปรุงเราตัวเราดีแล้วเมียเราเป็นเมียร้อยเปอร์เซ็นต์อีสาวเนี่ยเป็นกาฝากร้อยเปอร์เซ็นต์ปัดอีสาวออกแล้วก็ไปสอนคนอื่นได้ให้ทำแบบคานี่นะให้ว่างั้น
ครับ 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 แต่แต่บางทีมันเอาชนะใจตัวเองลำบากครับหลวงตา
มันไม่เอาชนะถ้าเอาชนะต้องชนะ
ครับ
นี่มันไม่ได้เอามีแต่แพ้ยอมแพ้เห็นนี่หนูมานี่ห้าคนน้อยไปนั่นเห็นไหมอยากได้สิบคนนั่นน่ะยอมแพ้แล้วเข้าใจไหม
แต่ ฝ่ายโน้นมันจะแข็งแรงกว่าฝ่ายแบบนี้บางทีครับมันถึงแพ้ครับหลวงตา
ไหนไหนว่าไง
คือคือ
กิเลสมันจะมันมักจะแข็งแรงกว่า
กิเลสมันจะแข็งแรงกว่าบางทีทำให้เรา
เรา
เสมอ
เอาชนะ
ต้องแข็ง
ค่ะ
ยาก
แรงกว่ากิเลส
ครับ
เราแข็งแรงกว่ากิเลส เมียเรานี่รับรองกันมาแล้วตั้งแต่วันแต่งงานกันวันวันเกิดมาแล้ว
ครับ
อีหนูสองภาคทางเรานั้นไม่ได้รับรองพวกนี้พวกหญิงกาฝากเมียต้องยกเป็นใหญ่เสมอนี่เรียกว่าชนะอีหนูเข้าใจไหม
แสดงว่า
เอาละ
ครับ
ต้องต้องนึกถึงคนที่บ้านไว้เป็นหลักเหรอคะ
เหรอ
แสดงว่าเราต้องมีที่ยึดมั่นเหรอคะ
ต้องมีต้องมีที่ยึดมั่นมายึดมั่นได้ยังไง อันใดที่ดีแล้วยึดนั่นเป็นที่มั่นเอาไว้อันไหนไม่ดีให้ปัดออกปัดออกอะไรที่จะมาทำลายความดีของเรานั่นคือความชั่วให้ปัดออกปัดออก
ค่ะ ค่ะ
อย่างอย่างที่ยกตัวอย่างนี้เราไม่ได้ว่าคนนี้ชั่วนะเรายกตัวอย่างเอามาเทศนาว่าการให้คนทั่วๆไปได้ฟังเพราะทุกคนมีเหตุการณ์อย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็แยกมาให้เป็นข้อเตือนใจทั่วหน้ากันโดยถือนี่เป็นต้นเหตุเท่านั้นเอง
ค่ะ
เราไม่ได้หมายว่าคนนี้ผิดนะเข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้ผิด
ค่ะค่ะ
เรายกตัวอย่างขึ้นมาเฉยๆนี่
ค่ะ ค่ะ
นี่นะเข้าใจ
หลวงตาคะฟังหลวงตา